ก็พยายามทำกันพอทำไปทำมาแกก็หาแหล่งซื้อขายให้หรือใครจะทำขาย
ค่ะ
คราวนี้อยู่ไปอยู่ไปอีกก็เหมือนโทษนะ คนไทยนะคะกำไรน้อยไม่อยากกำไรเราอยากจะได้เยอะๆแต่
อ๋อ
<laughs> คราวนี้ก็บางคนก็ไม่เอาละ ไม่เอาละก็เองทำก็ทำไปเถอะข้าไม่เอาละ
เพราะว่ามันได้เงินน้อยกว่าไปค้าขายอย่างอื่นค่ะค่ะ
ครับผมครับผมคราวนี้ก็ต้องมาจูงใจพวกเยาวชนทำยังไงเราจะให้เยาวชนเราเดินตามเรานะฮะอันเนี้ยก็พอไปได้แต่ก็ยังว่าเราสอนเด็กๆบางทีเขาก็เข้าใจบางทีเขาไม่เข้าใจ
อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็ทำไปก็ สมหวังมั่งไม่สมหวังมั่งนะบางทีก็ เราไปหาจากปอกผลไม้ไอ้หนูเอามาที่สลึงสองสลึงบางทีสลึงเขาไม่มองแล้ว <laughs> ต้องให้เป็นบาท2 บาทคราวนี้ ชุมชนของผมเนี่ยมันเป็นในลักษณะที่ สถานที่ก็โอเคนะฮะแต่คนเนี่ยไปต้องออกไปข้างนอกทำงาน
อืมค่ะ
เนี่ยคราวนี้ก็ความหนักใจของคณะกรรมการก็มีค่อนข้างสูงนะตอนนี้มันก็เลยมีปัญหาแต่ก็ไม่ท้อนะฮะก็เจอจากพี่ไพบูลย์นี่แหละว่าเอาถ้าอย่างนั้นถ้าตรงนี้ไม่สำเร็จเอาขยะที่มันเป็นรีไซเคิลได้ดีไหม
อืม
หรือว่าศูนย์ฝึกอาชีพดีไหม
ค่ะ
อะไรดีไหมเปิดมาก็เจอน้ำท่วมผมเจอน้องใหม่ฮะถึงมาอยู่2 ปีกว่าแต่ก็เป็นแรงผลักดันที่ค่อนข้างสูงในความอยากจะ
อ๋ออ๋อ
จากเป็นชุมชนถูกไล่รื้อมาแล้วก็มาเรามานับหนึ่งใหม่ตรงเนี้ยก็พยายามจะหล่อหลอมจิตใจพี่ๆน้องๆว่ามานะเรามาจนป่านนี้แล้วนะถ้าเราทำไม่ดีหรือเราดีก็มาทักมาท้วงกันนะว่าอะไรจะดีขึ้นมาผลสุดท้ายก็ค่อยๆมาเรื่อยๆก็พอดีมาเจอน้ำท่วมซะก่อนสิ่งเหล่านั้นก็สลายไปหมดเลย
ค่ะ อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวก็กลับมาเพราะว่าขยะน้ำท่วมก็เยอะนะพี่เนาะ
ครับครับก็ ครับก็เนี่ยพอมาได้กลับมาแล้วละตอนนี้เพราะสสกับอะไร
กลับมาแล้วเนาะค่ะ
G อะไรผมพูดไปแต่ SCG เข้ามา
อ๋อ
ครับ
คือผมก็มาพอดีผมอยู่แค่ชุมชนผมนะฮะที่พักขยะทุกวันเนี้ยอยู่พุทธมณฑลสาย 1เขาอยู่ปากทางซอย 11ชุมชนผมก็มี10
อ๋อค่ะอื ม ค่ะ
กว่านายได้มาช่วย ไปเอาเศษพวกเฟอร์นิเจอร์เอามาทำยังไงอะไรยังไงพวกสสสพื้นที่เขตอะไรก็ดีผลักดันนะมีนู่นไปช่วยมีอะไรไปช่วยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยทำให้รู้สึกในคนในชุมชนผมเนี่ยมีหวังขึ้นมาเฮ้ยเอาไว้มีเศษไม้เศษอะไรลองไปดูนะตอนนี้เขาเอาจริงเอาจังแล้ว
อืม
นะครับก็เขาเนี่ยกำลัง นับหนึ่งใหม่ครับพี่นะฮะ
นี่ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะพี่ยัน
ครับ
อยากขออนุญาต
วันนี้ ค่ะเชิญค่ะอาจารย์
ครับ
นะคะว่า
ครับ
เห็นด้วยเลยค่ะว่าถ้าจะทำให้สำเร็จแล้วยั่งยืนเนี่ยพลังชุมชนสำคัญจริงๆนะคะแล้วก็ต้องมีผู้นำชุมชนแบบนี้แหละค่ะแล้วต้องมีการทำงานร่วมกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ยังคิดว่าที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะก็คือตัวระบบหรือกลไก
อืม
เพราะอย่างที่เราคุยกันมาหลายตอนนะคะในรายการนี้คิดว่าต่อให้ชาวบ้านแยกชุมชนแยกแต่ว่าปรากฏว่าระบบหรือเขตไม่ได้จัดรถรองรับไม่เพียงพอหรือว่าขนขยะเสร็จแล้วไปรวมกัน
ค่ะใช่
ครับ
อะไรเหล่านี้นะคะยังคิดว่าจริงๆครั้งนี้คิดว่าเป็นโอกาสมากแล้วค่ะว่าหลังวิกฤตน้ำท่วมนี้
ค่ะ
ใช่
ชุมชนเองก็ลุกขึ้นมากันละว่าจะจัดการตัวเองจะพึ่งตัวเองเรื่องขยะแล้วเนี่ยนะคะยังคิดว่าถ้าจะเป็นไปได้คือต้องอาจจะต้อง เรียกร้อง
ค่ะ
หน่วยงานหรือกลไกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นที่ดูงานระดับเขตเช่นสำนักงานเขตนะคะระดับท้องถิ่นอย่างกทมเองและยังคิดว่าโมเดลนี้คงไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมหานครเรื่องอย่างนี้อาจจะต้องพูดกันถึงทั้งประเทศนะคะว่า
ค่ะใช่
ทำอย่างไรเนี่ยจะต้องจัดระบบเสียใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดรถรับ ขยะตามบ้านที่มีการแยกขยะเลยนะคะการจัดที่ฝังกลบจุด สถานที่พักขยะต่างๆนะคะยังคิดว่ารวมถึงการหากลไกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงจูงใจที่จะทำให้ชุมชนหรือครัวเรือนออกมาทำเรื่องนี้และที่สำคัญก็คือเรื่องของความรู้ต่างๆที่ว่ามันต้องมองแบบครบวงจรนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นโอกาสแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่นนะคะแล้วก็ระดับชุมชนเนี่ยมาคิดเรื่องนี้กันอย่างจริงจังนะคะ
อืมค่ะ
ขอเสริมแรงจูงใจนิดนึง
อย่างค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าจะถามพี่ไพบูลย์ว่ามีรูปแบบให้ดูใต้สะพานแล้วอย่างอื่น
ครับ คราวนี้จะมีแรงจูงใจเรื่องของขยะรีไซเคิลด้วย
ไปชวนยังไงค่ะ
โดยปกติเนี่ยผู้รับซื้อขยะรีไซเคิลทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วก็คือ ให้ราคาค่อนข้างต่ำ
อ๋อ
ราคาที่ค่อนข้างต่ำบางเจ้านี่กดราคาทั้งโกงกิโลอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รับซื้อทุกอย่าง
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
เลือก
ใช่ครับเลือก
ฮะคราวนี้พอเรา
เฉพาะที่ได้ราคา
ใช่
เห็นว่าจุดปัญหาที่เป็นจุดที่ว่าประชาชนเนี่ยไม่ค่อยอยากคัดแยกขยะเพราะอะไรเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาเก็บต้องเยอะแยะมันปริมาณต้องเยอะมันไม่ใช่ราคาทองคำใช่ไหมมันปริมาตรมันเยอะแต่รายได้ที่ได้ตอบแทนมันนิดเดียว
เก็บแล้วผิดหวังเก็บแล้วผิดหวัง
เลยไม่สร้างแรงจูงใจคราวนี้ก็
กองท่วมบ้านอย่างนี้ใช่
ใช่แล้ว
ใช่
ไหมคะพี่
ผิดหวัง
ก็เห็นความสำคัญตรงนี้ว่า
ครับผม
ค่ะ
เอ๊ะจะทำยังไงที่จะให้ชุมชนเขาอยากแยก
ครับ
ประการแรกก็คือต้องราคาเนี่ยสำคัญ
ครับ
แล้วก็ซื้อให้มากชนิดที่สุดเพราะร้านรับซื้อของเก่าทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ซื้อทุกชนิดอย่างเช่นถุงพลาสติกก๊อบแก๊ปที่
อืม อ่าใช่ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่ามันจะอยู่ทั่วๆไปทำไมไม่มีคนสนใจที่จะเก็บ
ไม่มีคนเอาใช่
แต่สำนักงานเขตเนี่ยได้จัด รูปแบบในเรื่องของการที่ไปรับซื้อเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างที่จะช่วยในการที่ว่าให้คนที่เขาอยากจะเก็บให้มากที่สุดไม่ว่าหลอดกาแฟเราก็รับซื้อฝาเบียร์ที่จากน้ำขวดน้ำอัดลมเราก็รับซื้อ
ค่ะ ค่ะ
อะไรเล็กๆน้อยๆที่ดูแล้วมันไม่มีราคาเนี่ยถ้าเก็บรวบรวมได้เรารับซื้อหมดแม้แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียปกติเนี่ยต้องจ้างคนไปทิ้งแต่เราก็รับซื้ออีกแสดงทุกอย่างว่าที่มีคุณอยู่มีขยะที่อยู่ในบ้านเนี่ยที่คุณไม่ต้องการแล้วเนี่ยเรารับซื้อทั้งหมดเลยก็เป็น
ค่ะ
แล้วราคาเราก็ให้ความเป็นธรรมให้ราคาสูงสุดที่เราจะทำได้
คุณไพบูลย์พูดแบบนี้ผมจะไม่ถามก็ไม่ได้ละราคาที่มันควรจะเป็นของไม่รู้สิกระป๋องหรือว่าอะไร สักวัสดุสักอย่างหนึ่งยกตัวอย่างมาแล้วราคาที่เขาขายกันที่คุณไพบูลย์มองว่ามันกดราคา
ครับอย่างถ้าอย่างที่จะเข้าไปสู่ตลาดที่สุดเลยก็คือซาเล้ง
ครับ
นะครับซาเล้งเนี่ยก็ไปซื้อเนี่ยหนึ่งราคาเนี่ยประกันไม่ได้เลยเขาไปรับซื้อถูกมากอย่างเช่นขวดพลาสติกที่เมื่อก่อนเนี่ยราคาประมาณ กิโลละ17 บาท
ขวดใสฮะ
ก็อาจจะไปซื้อแค่ 6-7 บาท
อืม
เขาไปซื้อราคาขยะรวมเป็นถึงพลาสติกรวม
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
กิโลนี่ก็ไม่แน่นอนอีกตรวจเช็คไม่ได้ตาช่างเนี้ยอาจจะคือ
เอ้ยตาช่างอ่า
โกงกิโล
น้ำหนัก โกงกิโลอีก
ใช่ไหม
ความเชื่อถือก็ไม่มีประชาชนก็ไม่อยากคิดอยากจะแยก
ครับ
แต่พอเราทำให้ความเป็นธรรมมากขึ้นให้เขาเห็นชัดเจน
ค่ะ
พอเราไปรับซื้อปุ๊บจะเห็นความเป็นทันทีเลยว่าความแตกต่างนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้ที่เขาอยาก ที่เขาไม่เคยเก็บเลยพอเขารู้ราคาปั๊บเขาเริ่มแล้วมีการพัฒนาขึ้นมาจากเคยซื้อสมมติเดือนนี้เขาขายไม่กี่ร้อยบาท
ครับ
ค่ะ
แต่พอเดือนถัดไปเนี่ยเขาเริ่มได้ขยะปริมาณมากขึ้นได้เงินมากขึ้นนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
มีการเก็บได้มากขึ้น
อ๋อก็คือมันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด
เพราะมีความใส่ใจได้มากขึ้นฮะ เห็นได้ชัดครับ
แล้วก็เราก็มีความหลากหลายในการรับซื้อมากกว่ามีสองเรื่อง
ครับ
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยบางทีอาจจะใช้โมเดลจากบางที่นะคะว่าบางทีชุมชนอาจจะจัดการเองที่เขาเรียกว่าซาเล้งเทียมใช่ไหมคะมีบางที่
นะ ค่ะ เนอะเป็นยังไงคะอาจารย์
คือเหมือนชุมชนจัดการรับซื้อเองนะคะแล้วก็ไปส่งที่รายใหญ่
อ๋อ ไปส่งทางสำนักงานเขตอะไรก็ว่าไป
นะคะหรือ อาจจะ
ยี่ปัวได้ไหมฮะ
หรือรายใหญ่ก็คือชุมชนจัดการเองไงคะอาจ
ยี่ปัวขยะ อ๋อ
จะทำเป็นกองทุน
ครับครับ
นะคะกองทุนคือจริงๆเรามองว่ารายได้เนี่ยอาจจะนำไปสู่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นกองทุนสุขภาพหรือกองทุนสิ่งแวดล้อมชุมชนที่ชุมชนจัดการเองเขาเรียกคือมันเป็นศัพท์ที่เรารู้กันใช่ไหมคะซาเล้งเทียมอย่างนี้ค่ะคือชุมชนจัดการกันเองอาจ
อืม ซาเล้งเทียม
อ๋อ
จะรวมชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกันสัก10ชุมชน
ค่ะ
ทำเป็น1 คลัสเตอร์นะคะแล้วก็จัดการจัดระบบกันเองนะคะซึ่งคิดว่านี้เป็นโมเดลที่สามารถทำได้ในระดับชุมชนค่ะ
อืมอืมค่ะ อ๋อ
พี่อดุลมีลูกไหมฮะมีลูกที่บ้านมีลูก ใช่ไหมฮะลูกพี่ไปหาขยะพวกนี้ซื้อเอาใช้วัสดุเหลือใช้พวกนี้
อยู่บ้านก็ได้เนาะอืม
ครับ
นะไปเก็บรวบรวมมาใส่ถุงอันนึงวิ่งกับพี่โอเคกับภาพตรงนี้
ครับคือที่บ้านนะคือที่ชุมชนว่าอย่างเงี้ยครับผม พอตั้งแต่ว่าเรามีการตั้งพวกขยะรีไซเคิลนะครับเกลี้ยงหมดเลยครับ บ้าน
ไม่เหลือ
หมู่บ้านผมสะอาดมาก
เพราะ ว่าไปแล้วมันเป็นเรื่องของทัศนคติมากกว่ากับคนเราที่จะมอง
ใช่แล้วเด็กๆนะครับตรงนี้คือเม็ดขวดน้ำขวดเดียวนะครับผมขวดเพชร
ฮะ
มีค่ามากเลย
ขวดเพชรคือขวดใส
ครับ
ฮะ
อันนี้กิโลกรัมเท่าไหร่คะพี่
โลละตั้ง <coughs> โลละ22 บาทครับ
โอ
แต่ถ้า
้
กี่ขวดได้โลนึงฮะ
ก็ประมาณ ไม่ได้ชั่งประมาณ
ไม่ได้นับมัน
เป็น 30 40อ๋อ
30 ได้ครับเพราะมันเบา
แต่ก็
นะครับผม
ครั้งนี้มีตัวอย่างให้เห็นนะคือชุมชนนี่แหละคือชุมชนคลองลัดภาชีเนี่ยครั้งแรกที่เราไปรับซื้อ
ครับครับ
ค่ะ
ก็จะมีเด็กเนี่ยวิ่งเล่นอยู่แถวๆนั้นน่ะ
ครับ
แล้วก็เรียกผมก็เรียกไอ้หนูมานี่ใกล้ๆหน่อยดิมาดูนี่อยากได้เงินไหมเห็นวิ่งไปวิ่งมาอยากได้เงิน
ฮะ
ค่ะ
ครับ
อ้าวไปวิ่งไปดูในชุมชนเนี่ยหรือข้างๆทางเนี่ยไปเก็บขยะมา
ครับ
แป๊บเดียวเขาเก็บมาได้คนละ20 บาท30 บาทละ
แต่ว่าแต่เด็กเลยครับขนาดประธานชุมชนผมว่าเจอขวดน้ำที่ไหนท่านยังเก็บมาเลยครับ
อ๋อ
ฮะ
ขนาดเป็นประธานชุมชนนะ
แล้วก็สะสมไว้
ไปเจออย่างที่ไหนก็แล้วแต่อย่างเราไปนั่งกินอะไรก็ตั้งปุ๊บประธานชุมชนบอกมีค่าเราเก็บไปขายเถอะ
โอ้นี่แต่ก่อนผมก็เก็บขวดเยอะเหมือนกันนะพี่โอ๊ตนะ
เมื่อก่อนจะรีบเท <laughs> รีบเทให้หมดแล้วก็ทิ้งไปอะไรอย่างนี้จะดี
อ๋อไม่ใช่แล้วเพราะว่ารถเขาน้ำหม้อน้ำรั่วพี่โอ๊ตเก็บไว้บ้าง
เอาทำไมน้องเต้ทำไมนะ
เหมือนกัน เก็บขวดไว้ว่าเกิดรถกันน้ำหมดไงนะฮะคราวนี้ขออนุญาตถามทางด้านอาจารย์วิลาสินีนิดนึงถึงเวลาที่เราให้คนในชุมชนเนี่ยไปจัดการเรื่องขยะอะไรเนี่ยแล้วเราต้องมีความรู้เสริมไปอีกนั้นไหมฮะในการป้องกันพวกเขาไม่ให้มันต้องมีอยู่แล้วเชื้อโรคอันตรายที่มันมาจากขยะ
ทำไม อ๋อ
สำคัญมากเลยค่ะ
แล้วเรา
คือต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ออกแบบแบบชนิดครบวงจรนะคะ
ยังไง
เพราะตั้งแต่เริ่มต้นงานเนี่ยเราใช้ความรู้เป็นตัวนำก่อนค่ะ
ค่ะ
โดยที่เราได้รับความร่วมมือจากพระจอมเกล้า ที่เขตธนบุรีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสถาบันพระจอมเกล้าเนี่ย
จำเก้าธนบุรีค่ะ
บางมด
ที่ธนบุรีค่ะพระจอมเกล้าเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมาช่วยเราตั้งแต่เริ่มวางระบบเลยนะคะ
โทษ ครับ
ทีมงานนักวิชาการที่เชี่ยวชาญเรื่องขยะเนี่ยลงไปสำรวจพื้นที่แล้วก็คาดการณ์เลยค่ะว่าปริมาณขยะตกค้างเหลือเท่าไหร่
ค่ะ
แบ่งเป็นจำแนกเป็นขยะกี่ประเภทต้องจัดการอย่างไรนะคะ จะสื่อสารให้ความรู้กับชุมชนเนี่ยต้องสื่อสารอย่างไรบ้าง ทีมวิชาการลงมาหมด เพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยเราเริ่มจากความรู้แหละค่ะ
อืม
ครับ
นะคะ แล้วก็ทีมวิชาการเขาจะไม่ได้หยุดแค่นี้แต่ตอนนี้เขาก็ประเมินขยะทุกวันนะคะ ว่าเก็บได้เท่าไหร่
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างเนี่ยเราเริ่มปฏิบัติการเก็บขยะชิ้นใหญ่ๆ ขยะเฟอร์นิเจอร์มาได้ประมาณ1วันครึ่งเนี่ยเฉพาะในพื้นที่ภาษีเจริญ ซึ่งว่าเก็บไปเยอะแล้วเนี่ยนะคะ เราเก็บมาได้ทั้งหมดประมาณ 20 ตันเนี่ยก็
โอ้
อันนี้ก็คือประเมินกันตลอดทุกวัน ซึ่งต้องบอกว่าวันครึ่งเก็บได้ 20 ตันนี่ถือว่ามีประสิทธิภาพมาก เรายังคิดกันเลยนะคะว่าถ้าเกิดเราไม่มีแล้วถ้าเรียกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำปฏิบัติการแบบนี้เนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องใช้เวลาอีกไม่ต่ำกว่า 20 วันกว่าจะเก็บขยะชิ้นใหญ่ๆหมด อันนี้เป็นตัวอย่างว่าเป็นเพราะมันถูกออกแบบในเชิงวิชาการมา แล้วก็มีการประเมินชัดเจน ทีนี้ทีมนักวิชาการเนี่ยยังจะเข้าไปทำงานกับชุมชน แล้วก็ครัวเรือนต่อเนื่องในการ
อ๋อ
ค่ะ
ให้ความรู้เรื่องต่างๆนะคะ
ครับคืออาจารย์สสจะบอกว่าคือไม่ได้เป็นหอคอยงาช้างที่สั่งไว้จี้ไม่ใช่คือลงไปลงมือปฏิบัติด้วย
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชนอย่างที่
อ่า ครับ
เนี่ยค่ะที่เราได้คุยไปแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ ส่วนที่3ที่สำคัญมากๆ คือเราต่องานกับข้างนอก
ครับ
นะคะ คือสสเนี่ยเล่นบทเป็นเหมือนตัวเชื่อมอะค่ะเชื่อมเข้าไปหมดนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราได้รับความช่วยเหลือและความร่วมมือดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการSCG จัดรถมารับขยะชิ้นใหญ่เพื่อที่จะเก็บไปในวันสุดท้ายนะคะ เราได้รับความร่วมมือจากกองทัพภาคที่1 กองพลทหารราบที่
ค่ะ
9 ที่กาญจนบุรีเนี่ยส่ง
อืม
กำลังพลมาช่วยเยอะมาก
ค่ะ
ได้จากมหาวิทยาลัยในชุมชนเองนะคะ มหาวิทยาลัยสยาม
ค่ะ
เทคโนโลยีราชสิทธาอีกมากมาย
ครับ
ค่ะ
ในการส่งอาสาเข้ามาช่วย เพราะนั้นคิดว่าโมเดลที่เราไปทำที่เขตภาษีเจริญและต่ออีก 6 เขตเนี่ยเป็นตัวอย่างอย่างยิ่งเลยค่ะของการออกแบบ และที่สำคัญคือมี
อืม
ThaiPBS ช่วยในการยกระดับความรู้จาก
ค่ะ
1 พื้นที่เนี่ยยังคิดว่าขยายออกไปอีกเป็น 10 เป็นร้อยมั้งคะถ้าได้ดูรายการ อันนี้คือการมองภาพงานว่ามันจะนำไปสู่กระบวนการเรียนรู้ของทางสังคมค่ะ
ค่ะ ทีนี้อาจจะต้องถามพี่ไพบูลย์ว่าหรือว่าเนี่ยค่ะทั้งชุมชนด้วยนะคะว่าตอนที่น้ำท่วมแล้วก็มีขยะมหาศาลกองอยู่เนี่ยค่ะฝั่งเจ้าหน้าที่ คิดปวดหัวบ้างไหมคะเอ้ยแล้วฉันจะทำยังไง ทางส่วนกลางก็จี้มาว่าต้องกำจัดนู่นนี่นั้น
ครับ
ทางชุมชนเองก็โอ้ยบ้านฉันก็ไม่เหมือนบ้านแล้วถามทั้ง3ท่านเลยค่ะ
เดี๋ยวผมเริ่มต้นก่อนแล้วกันนะครับเพราะคือปัญหาเนี่ยเราเริ่ม
ครับ
เก็บขยะไม่ได้เนื่องจากว่าน้ำมันท่วมก่อนถึงพื้นที่เขตภาษีเจริญ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มมันตั้งแต่วันที่3ตุลา
3 ตุลา
พฤศจิกายนใช่ไหมคะ
ครับพฤศจิกา
3 พฤศจิ
ค่ะ
3 พฤศจิกานะครับ
กา
ค่ะ
รถเราเริ่มออกไม่ได้แล้วประชาชนเริ่มมีเสียงมาแล้วว่าทำไมพื้นที่ก็ยังแห้งอยู่ทำไม รถขยะของเขตภาษีเจริญไม่ยอมไปเก็บให้เขา
อ๋อ
กว่าจะชี้แจงกว่าอะไรคือจะไม่รับฟังพอเริ่มน้ำเริ่มท่วมขึ้นมาอีก ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องเสียงเริ่มดังขึ้นเขาเดือดร้อนมากเนื่องจากว่าขยะเนี่ยเขาออกจากบ้านไม่ได้
ค่ะ
มันเน่า
เน่าหมดเต็มไปหมดเลย
อ่า ครับ
น้ำด้วย
ขณะที่เราก็พยายามที่จะนำรถออกมา รถซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเนื่องจากว่าน้ำมันค่อนข้างที่สูงมากแต่ด้วยความที่
ค่ะ
มันเป็น ราชการเนี่ย ที่ขณะเดียวกันเนี่ยที่ประชาชนกำลังร้องเรื่องความเดือดร้อนเรื่องขยะเนี่ยนะครับ เราเจ้าหน้าที่เราเองแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันไม่ใช่เป็นผู้ที่อยู่ปกติ
ใช่
เราก็ต้องประสบภัยเหมือนกันแต่เราก็ยังมีหน้าที่อีกที่จะต้องไปบริการประชาชน
ครับ
คือปกติเนี่ยเวลาปกติขยะก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้พอน้ำท่วมมันก็
นะครับ
ปริมาณมากขึ้นเป็นทวีคูณพอน้ำลด ได้คุยกันไหมคะได้คุยกันไหมคะในเขตว่าเอ้ยเราจะทำยังไงถ้าสมมติว่ายังไม่มีโครงการนี้ค่ะ
ก็จากก็ถ้าเป็นชุมชนนะครับผมก็มีทางเดียวครับเอาถุงดำมาใส่เอาใส่ พักแพ็คไว้ก่อนนะครับ
ก็แยกอะไรก็ว่าไปเพราะเราคุ้นเคยอยู่แล้วค่ะ
ครับ คืออย่างสมมุติให้ฟังนะครับ อย่างสำนักงานเขตบอกว่ามาจ้างวันละ300อ่ะให้คุณไปขนขยะออก
ค่ะ
ผมถามว่าขนออกไปนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีรถมารับอ่ะรถคือเข้ามาไม่ได้ วันละ300ยังไม่มีคนทำเลยครับเพราะว่าถ้าใส่เรือไปคือถ้าว่าข้ามถ้าว่าเอายกขึ้นเอาใส่เรือใช่ไหมครับพอถึงสะพานมันต้องยกเพราะว่าน้ำมันจะท่วมสะพานหมด
ค่ะ
ครับ
นะครับผมตรงนี้แล้วปัญหาแล้วทีนี้รถก็เข้าไม่ได้เราขยะมันก็กองขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยนะครับ
อืม
คือถ้ามัดถุงให้ดีๆนะ